พี่ได้ปลั๊กไฟกี่อันนะคะ ตอนนี้พี่ปักได้เก้า
หลังจากเราเซ็นสัญญาที่ใหม่ไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ขั้นตอนการก่อสร้างร้านค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าร้านเราไปถึงไหนแล้ว งานก่อสร้างที่เราใช้นะคะ จะเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ คือประกอบจากที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ยกไปใช้งานอีกที่หนึ่ง
ซึ่งโครงของเรานะคะก็จะเป็นโครงสีแดงค่ะเนี่ยนะคะ ทุกคนขอบนี้ก็จะเป็นกระจกยาวขนาด สามจุดห้า เมตรค่ะทุกคน แล้วตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นประตูสไลด์นี่น้อง และเรานะคะก็คือจะมาจิ้มจุดปลั๊กนะคะว่าเราจะเอาเตารับปลั๊กเนี่ยไว้ตรงไหนเพื่อที่จะสะดวกต่อการใช้งาน เอาตรงจุดเนี้ยค่ะช่าง
ปัญหาวันนี้เลยนะคะก็คือความต้องการของเรากับจุดที่สามารถวางปลั๊กได้เนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันเนื่องจากวัสดุที่เราใช้นะคะ
โต๊ะมันอยู่ประมาณแปดสิบห้า กัน
จะเป็นเมทัลชีตซึ่งมันก็จะมีโอกาสรั่วได้ง่าย เราก็เลยต้องวางปลั๊กตามโครงสร้างเหล็กนะคะ ทุกคน และเวลาเราคิดถึงการวางปลั๊กนะคะ เราก็ต้องคำนึงว่าจุดนั้นเนี่ยเราใช้งานหรือเปล่า แล้วเราใช้งานยังไง
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชั้น มีชั้นหนึ่งชั้น แล้วนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ ประตูนี้เปิดได้แบบ แปดร้อย ร้อยแปดสิบ องศา ไม่ใช่ แปดร้อย แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูสไลด์